สวัสดีครับผมสำลี ลักษุธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยวันนี้นะครับผมมา ลงพื้นที่เพื่อดู พี่น้องนะครับที่ท่านทำเลี้ยงไส้เดือนนะครับเพื่อขายมูลไส้เดือนนะครับเท่าโทษครับท่านชื่ออะไรครับ
นันทาศรีจันทร์ค่ะ
นันทาศรีจันทร์อยู่ที่บ้าน
ค่ะ บ้านหนองแวงน่าง
หนองแวงน่างตำบลแวงน่าง
ค่ะ ตำบลแวงน่างหมู่ที่ 8อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ครับอันนี้คือ กะละมังสำหรับใส่ไส้เดือนนะครับ
ไส้เดือนค่ะ
ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ
ค่ะ
อยากจะถามท่านนะครับว่าท่านได้ความรู้มาจากไหนได้แรงบันดาลใจมาจากไหนจึงได้ทำโครงการนี้ ครับ
เว้าลาวเนาะค่ะ
ได้ครับได้ครับเอาภาษาเฮานี่แหละครับ
ค่ะ หลานชายได้มาจากสมุทรปราการค่ะ
อ๋อเพิ่นไปทำงานอยู่พุ่น
ค่ะ
คือไอ้
ค่ะเพิ่นนั่นไป
หลานชายผู้ไอ้ที่ก่อตั้งครับเราเป็นวิศวกรไฟฟ้า
ทำงาน ค่ะ
อ๋อ
พอดีไปทำงานกับไอ้ไฟฟ้าของบริษัทไอ้ ของไอ้ อิหยังวะ
อยู่
ญี่ปุ่นครับผม
พุ่นล่ะค่ะ
มาจากญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ ระยะที่ทำงานอย่างก็หาเบิ่งอยู่น้ำลายน้ำหยังนะครับแรงบันดาลที่ว่าเห็นอยู่น้ำลายน้ำคลิปนี่แหละครับก็
เพิ่นก็เลยเห็นอันนี้
ครับผมก็เห็นก็เลย
ค่ะ
สั่งมาประมาณสัก2 หรือ 3 โล
สาม สามขีดเพิ่นได้มา 3 ขีดค่ะ
3 ขีด ขีดละ
อ๋อ
ใหม่ๆ
300 ตอนนั้นน่ะ
ขีดละ 300
แล้วก็มาทำเบิ่งก็รู้สึกว่าก็
ค่ะ
คือยังไข่ก็ได้ผลเป็นว่ากันขยายไปในตัวครับ
ไปในตัว
ครับผม
กระแสตอบรับมันก็ดีเนาะ
ครับผม
ค่ะ
จนว่าบ่สามารถผลิตได้ทัน
ดีมาก
ค่ะ
ครับผม
<laughs> เพราะว่าผมก็ให้ทีมงานสั่งมาตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะว่า
ครับผม
ยังผลิตไม่ทัน
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้อาหารครับอาหารเราได้
อาหารมันก็มีอันผุยหมักกับฝุ่นค่ะ
ฝุ่น
ฝุ่นเอาไปอันแช่น้ำอันสลับวันนี้จักสองคืนแล้วก็เฮาก็เปิดน้ำออก
ครับ เอาใส่ดินน้ำบ่
ค่ะอันบ่ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ฝุ่น
บัวครับ
ค่ะนี่แต่ฝุ่นนี่เป็นฝุ่นนั่นงัวฟาร์มดิค่ะงัว
เป็นฝุ่นไอ้
โอ้
ขุนค่ะ
งัวขุน
มันจังคือจังค่อยดีติ
ค่ะจังค่อยดีค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้ไปเปิดน้ำ2 คืนแล้วก็เปิดน้ำออกแล้วก็แช่อีกคืนหนึ่งค่ะ
เรามาใส่นี่เลย
ค่ะแช่อีกคืนหนึ่งแล้วบัดที่นี่ก็เปิดน้ำออกแล้วจังค่อยเอามาใส่ค่ะ
อ๋อ อ่ะอยู่ในนี่มีโตอยู่เป็นบ่
มีค่ะมีโตค่ะ
เดี๋ยว ขอเบิ่งเนาะ ขอโทษครับ ขอเบิ่งโตมันเนาะ
มีโตค่ะมีโตนี่ค่ะ
อ
ขุดืขึ้นเลยขุด
ม
นี่ค่ะ
ขึ้นเลย
โอ้ กะบ่เป็น
นี่ค่ะ
แบบใหญ่เนาะ
ค่ะเดี๋ยว
ครับผม
บ้านเขาเอิ้นใส่เดือนอหย่างนั้นที่เขาใส่เบ็ดนะ ใส่เดือน
อันนั้นไส้เดือนบ้านครับอันนี้มัน
ใส่เดือนบ้าน
อันนี้เป็นไส้เดือน
อันนึงเป็นใส่เดือนโคกสิตัวใหญ่เนาะ
ครับผมไส้เดือนโคกตัวใหญ่
อันนี้มันชื่อหยังครับแม่ใ
อันนี้
อันเพิ่
ส่เดือนหยัง
นว่าอย่างเนาะอีหยังเดินเดินนี่ล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ พันอีหยังนี่ล่ะเพิ่นว่ามันมีสอง
มา
เขาก็สิผสมพันธุ์อยู่นี่แม่นบ่
พัน ค่ะค่ะ
คันเขาแก่แล้วเขาเบิดอายุเขาก็สิตาย
โอ้เด่นแล้วก็ตัวไอ้อันนึงก็
ค่ะ
ไป
ไทเกอร์
ค่ะอันนี้ตัวแก่มันตายด้วยค่ะเนี่ยตัวน้อย
ครับครับผม
อ๋อ
มันสิมี
เพิ่น
พันธุ์ไทเกอร์ครับ
ค่ะ
พันธุ์ไท
นี่
อ๋อ
เกอร์
ค่ะ
ไทเกอร์
โอ้
ค่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เอาเกี่ยวกับเรื่องไอเรื่องอากาศอันหยังมีส่วนทำให้มันตายมันนั่นบ่
มีอยู่ค่ะ
อืม
ช่วงหนึ่งเพิ่นก็ตายอยู่ค่ะเขาก็สิมาท่วมขึ้นได้อีกนี่ล่ะ
อ่ะ อ๋อช่วงอากาศร้อนนะ
ค่ะ ค่ะอากาศเพิ่นืนั่น
อ ม
นอก
คันนาเพิ่นตัวแก่แล้วเพิ่นก็ไข้ออกไข้ออกแล้วบัดที่นี่ก็เป็นนี่ล่ะค่ะเนี่ย
ก็สิตาย
วัง ค่ะ
นอกจากฝุ่นหมักเราก็จะมีครับ
เพิ่นปล่อยไข่ไว้แล้วก็
เอาบัดที่นี่
ค่ะ
มีมะละกอสุกมีแตง
โตที่ไอ้ที่เฮาสิไปขายก็คือดินนี่เลยเห็นบ่
ค่ะดินอันที่เอาออกเอา
ครับผม
เฮา
ร่อนออกนี่
เอาออก
เฮาสิเอา
ล่ะค่ะ
อ๋อ
โตออกจังไหนวิธีการ
ค่ะเอา วิธีการแล้วบัดนี้เฮาก็
งุ้มกะละมังเลยครับ
งุ้มกะละมังลงตลอด
งุ้มกะละมังลง
จะไต่ออกใช่ไหม
คุยบ่ค่ะ
ครับผมมันก็อยู่ข้างล่างข้างล่าง
บ่ไตค่ะ เฮาก็ใส่อันนั้นมือเฮานี่ล่ะค่ะ
คอยขวดออก
ขวดออก
โอ
ขวดข้างนั้นข้างนี้ออกแล้วใส่เดือนเพิ่นก็ลงไปต้อมกันข้างล่างค่ะ
้ แต่
อ๋อ
แล้วเราก็เอาออกไปจังซั่นล่ะค่ะ
ว่าเขาก็ตายไป กะสิส่วนหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะตายไปก็มีค่ะ
ครับผม
อืม
อันนี้เพิ่นลูกอ่อนเพิ่นนี่น่ะค่ะลังกะละมังนี่สิโตใหญ่ขาวเจ้าอัว
อืม
อ๋อ
ค่ะคันเพิ่นบ่ตายเนี่ย
อืม อืมอืมอืมอ่ะเดี๋ยวขึ้นเบิ่ง
ค่ะค่ะ
มาที่นี่เขาก็ขายตามนี่ขายกิโลเท่าไหร่ก็
ค่ะ อันตัวนั้นอันฝุ่นบ่ค่ะ
หมายถึงฝุ่นครับฝุ่น
ฝุ่นโลละ10 บาทค่ะ
อ๋อถืออยู่ดิถือว่าถือ
ค่ะ
คือ
คือเฮ็ดให้เพิ่นได้มาเอาของเฮาได้อันนั่นน่ะค่ะ
ถือเนาะ อ๋อ ถือเลยถือว่าถูกมากเลยเพราะว่าอย่างเพราะว่าดีคักเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นี่หายากนี่
ค่ะ
พวกผมเอาไปใส่ได้ผลเลยนี่ก็สีนี่น่ะ
โอ้ติค่ะ
เอาไปใส่แล้วมันงามอย่างคักเลย
ค่ะ
งามเขียวขึ้น
อันนี้บ่ได้ร่อนค่ะคันแม่นเอาบ่ร่อนนี่มันได้ง่ายเด้ค่ะมันง่ายแต่ว่าฉันว่าคันแม่นว่าบ่ร่อนนี่มันสิบ่อันนั้นง่ายนะฉันว่ามัน
อืม
แต่ถ้าเขาเจ้าไปใส่พวกปลูกผักปลูกหยังเขาเจ้าบ่ร่อนมันสิ
สิดี
อ๋อ
อมไว้โดนครับผมแต่ว่าถ้าร่อนน่ะมันสิเป็นขนาดเท่าเม็ดปุ๋ยได้ไหมครับ
อ๋อ อืม
ครับ
มันอาจจะละลายเร็วกว่าตัวนี้มันต่อ
ของ
อ๋อ
ได้ยินของเขาเจ้านี่เพิ่นสิแซ่หลายๆน้ำเด้ค่ะอันนี้บ่แซ่หลายน้ำ
ครับ เดี๋ยวสิโทรกลับเนาะเดี๋ยวโทรกลับพอดีผมติดธุระอยู่เนาะครับครับครับ
ค่ะ หม้องที่แซ่ก็อยู่พุ่นล่ะอยู่ข้างนั่นพุ่นล่ะ
ครับเดี๋ยวโทรกลับครับครับ
มันอันฝุ่นต้องเป็นงัวขุนแล้วงัวขุนนั่นก็ต้องกินเฉพาะอาหารสัตว์กับไอ้
โอ้
มันหมักยีสต์
อ๋อ
ค่ะ
พวกหญ้าพวกหยังบ่ได้ผลครับกินหญ้ายังมันผสมกับดินกันหยังมัน
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เป็นอันตรายครับ
กลับเป็นว่าอันนี้จองไว้เนาะ
ต้องใส่มื้อนั้น
ค่ะ
ครับผม
จองไว้เดี๋ยวทีมงานมาเอา
ค่ะค่ะค่ะ
ครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับที่มามื้อนี้ได้ความรู้อย่างมากครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณท่านสสที่มา
ครับ
เฮ็ดไป
เยี่ยมถึงบ้านครับขอบคุณผู้ช่วยด้วย
ครับผม ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
เป็น